คลิปนี้ผมจะมาลองแผ่นเกมอิทารากินะครับ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ เป็นเกมเศรษฐีนะครับของ ภาษาญี่ปุ่น นะครับ แต่ถ้าเกิดลองศึกษาเล่นดีๆก็ไม่ยากครับ ใครที่เคยเล่นจะรู้ว่าเกมนี้สนุกนะครับ เพราะมีการซื้อบ้าน มีการปั่นหุ้น นะครับ เล่นกันหลายๆคนก็จะสนุก นะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมของเครื่อง PlayStation 1 นะครับ หรือ Play 1 นะครับตัวเกม นะครับถูกการแก้ไขนะครับ ให้ มีให้เลือกปลดล็อกด่านที่ 22 คือด่านสุดท้าย ให้ขึ้นมาเล่นได้เลย แล้วก็ ผมแก้ไขในส่วนของ เราสามารถ ทอดลูกเต๋า ได้ โดยที่เราจะกำหนดได้ว่าเราจะทอดให้ได้ 9 แต้มเพื่อในการเดิน 9 ช่อง หรือจะเป็น 1 แต้มเพื่อเดิน 1 ช่องนะครับ ผมตั้งให้เป็นระหว่าง 9 กับ 1 นะครับ ถ้าเกิดเราอยากเดิน 9 ช่อง เราก็สามารถกด L2 ค้างไว้ แล้วทอยลูกเต๋า มันก็จะได้เดินได้ 9 ช่อง หรือถ้ากด R2 ค้างไว้ก็จะเดินได้ 1 ช่อง มันก็ง่ายสะดวกในการที่เราจะเลือกลง หรือ สามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์มันทอดลูกเต๋าตามที่เราต้องการก็ได้ ระหว่าง 9 กับ 1 นะครับนั้นเดี๋ยวผมลอง แผ่นให้ดู แล้วลองวิธีใช้งานเล่นให้ดู เพราะอธิบายไปอาจจะงง <laughs> ผมก็ว่าผมก็งงเหมือนกัน อันนี้คือหน้าเปิดสูตรนะครับ Unlock State 22 นะครับ ก็ด้านขวานะครับ กดไปทางขวานะ เพื่อปิด on นะครับ เพื่อเปิด การใช้สูตร แล้วก็อันนี้ครับเป็นการกด L2 นะครับ จะทำให้เราเดินได้ 9 ช่อง กด R2 จะเดินให้เรา 1 ช่องนะครับผมเปิด 2 อันเลยนะครับ เป็น on ก็พูดง่ายผมเปิดทั้งหมดเลย 3 อันเป็น on นะครับ เมื่อเปิดแล้วเมื่อกดเปิดหมดแล้ว 3 อันก็กดกากบาท แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้สูตรก็ไม่ต้องไปเปิดให้เป็น on นะครับ ก็กดกากบาทเข้าไปได้เลย ก็ไม่ต้องใช้สูตร แต่อันนี้ถ้าเราอยากจะใช้สูตรก็ เปลี่ยนให้เป็น on จาก off เป็น on เดี๋ยวผมให้ดูด่านที่22นะครับอันนี้ปกติจะเล่นไม่ได้นะครับถ้าไม่เล่นจบก่อนแต่อันนี้เปิดล็อกให้แล้วก็คือสามารถเข้าเล่นได้เลยนะ นั้นเดี๋ยวผมลองเข้าเล่นแล้วลองกด วิธีการกดทอดลูกเต๋าให้ดูนะครับอันแรกใช้ไม่ได้นะครับมันต้องไม่เล่นโหมดในเรื่องอันนี้ผมเล่นโหมดที่เรากำหนดแผนที่เองนะครับมันก็เลยต้องมาเล่นอันที่2ก่อนผมกดเข้าไปเลย ได้ที่3ตัวอย่างนะครับผมจะให้คอมพิวเตอร์ ไม่ทันละ มันกดไปละ ก่อนที่มันจะทอดลูกเต๋านะครับผมกด R1 ผมกด R2 ค้างไว้นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู กดค้างไว้เลยนะครับ คราวนี้คอมพิวเตอร์ตัวคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะทอยได้1มันจะทอยกี่ทีกี่ทีมันก็ได้1ถ้าผมยังกด R2 ค้างไว้เห็นไหมครับ เห็นไหม1นะคะ1นะครับเดี๋ยวตอนนี้ตาเราแล้วนะอันนี้คนที่3คือตาเรา ผมต้องการทอยได้1ผมก็แค่กด R2 ค้างไว้แต่ถ้าผมอยากจะทอยให้ได้9ผมกด L2 ค้างไว้นะ เดี๋ยวตัวอย่างผมจะทำเป็น9นะผมกด L2 ค้างไว้แล้วผมกดทอดลูกเต๋า มันจะเป็น2ช่องมันครับแต่ผมเดินได้9ตาดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับผมเดินอีกถึง9ครบ แต่ผมอยากเดินต่อได้อีกไหมได้นะครับเราสามารถเดินต่อได้นะครับวิธีการคือกดสี่เหลี่ยมทีนึงครับ เห็นไหมครับแล้วกด R1 แล้วกด L2 ไม่ใช่กด R กด R2 แล้วกด L2 แล้วผมก็กดสี่เหลี่ยมยกเลิกผมเดินเพิ่มได้มากอีกครับ เห็นไหมผมเดินได้อีก9นะครับเหลือ1แล้ว ผมอยากจะเดินต่อได้อีกไหมได้นะครับ ผมก็มาเหมือนเดิมครับกดสี่เหลี่ยม กด R1 กด R2 1ทีแล้วก็กด L2 1ที แล้วผมก็กดสี่เหลี่ยมปลดล็อกแล้วผมก็เดินต่อเห็นไหมครับ ผมจะได้กี่ทีก็ได้ครับเห็นไหมเห็นไหม ตามเราเลยนะครับโอเคผมพอแค่นี้ก่อน ผมซื้อแล้วนะ เหมือนกันครับถ้าเราอยากให้คอมพิวเตอร์มันวิ่งได้9เรากดตรงนี้เลยครับ เนี่ยผมกดค้างไว้เลย มันจะเดินได้9ตาเลยไหมไอ้9ช่องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสั่งคอมได้แต่ ตอนที่คอมเดินอยู่เราอยากกด L2 R2 นะ เพราะคอมมันจะงงนะครับกายจะบั๊กจะค้างไปเลยกดพอมทอดลูกเต๋าเสร็จแล้วหยุดกดทันทีนะครับ อันนี้มันเหมาะยังไงครับถ้าเราสามารถกำหนดให้คอมพิวเตอร์ได้1สมมุติเราซื้อบ้านโซน4ห้องเรียงมันลงเราห้อง1ปุ๊บ เรากด R2 ครั้งไว้อีกมันก็ทอยได้ทีละ1ทีละ1เท่ากับมันต้องจ่ายทุกหลังที่อยู่ติดกันของบ้านเรา ถูกไหมครับเพราะว่ามันติดกันทีละห้องอย่างเงี้ยผมอยากให้แกเนี่ยมันทอยได้1ผมกดไปเลย R2 เห็นไหม ถูกไหมครับถ้าเกิดผมอยากจะทอดลูกเต๋าแล้วผมอยากจะซื้อบ้านนะ ตอนนี้ผมอยากซื้อหลังนี้จะทำยังไงก็ต้องทอยให้ได้1ผมไม่เสี่ยงดวงอ่ะผมกดตัวนี้เลย ค้างไว้ R2 แล้วกดทอด ผมก็ได้1ผมก็ลงเลยเห็นไหม ผมก็ซื้อได้เลย เห็นไหมครับเพราะงั้นข้อดีก็คือ R1 ไอ้ R2 จะเป็น เดินได้1ช่อง L2 จะเดินได้9ช่อง ผมไปกดตอนมันเดินเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเผลอไปกดตอนเดินมันจะค้างทันทีเห็นไหมครับ เพราะคอมมันเริ่มสับสนแล้วอ่ะที่มันต้องเดินแล้วตรงนี้นี่แต่ผมไปกดเพิ่มแต้มมันก็เลยไปต่อไม่ได้เพราะคอมมันบักแล้ว นะครับงั้นตอนที่มันเดินอยู่เราอย่าไปกดเท่านั้นเองปล่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวแผ่นถูกแก้ไขให้เล่นได้ตามนี้นะครับ น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเล่นกันเองก็ไม่น่าจะใช้สูตรนะครับแต่ถ้าจะเล่นกับคอม ก็สูตรโกงแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ